หายากอีเดียพี่น้องบ้านเท่าน่ะเออเพีย เป็นพันกุ้งค่ะ โอ้ย <laughs> พี่น้อง แดดแดดมือนี้ค่ะแดดมากเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะก้อยขนมจีนป้าพี่น้องดูดเลยไม่ได้กินก้อยขนมเส้นตั้งแต่มาอยู่บ้านนะคะซิมก่อน ส่วนน้ำทวนๆอืม เลิศเสียดายบ่มีอันฟันฝ่าหายากอีเดียพี่น้องบ้านเท่าน่ะ อือหือ แสบไส้แสบตูดไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอาเฮ็ดท่าใดก็บ่คักเพีย เออเพีย เออมา อืม อืมพี่น้องแซ่บแห้ง ยอดผักอ้วนรัวอยู่งามบ่เก็บอยู่ ข้างทาง ของฟรี <laughs> เออพี่น้องดีบางนี่ละอยู่บ้านเฮานะ นี่ผักเกษตร พ่อได้มาประดับจาน มาจ้ามาจ้า ขนมจีนพันกุ้งค่ะ อืม หอมดีเดี๋ยว แดดคักแดดเนี่ย ผักบุ้งลวกค่ะ อืม กุ้งลวกค่ะ อากาศมันร้อนกับพี่น้องมาอยู่บ้านกินกุ้งสดบ่ค่อยได้ อันนี้ขนมเส้นเพิ่นเอามาน้ำตาอยู่บ้านเลยค่ะเอามาจากมาเลยค่ะ อันที่เป็นกินประจำนะ เส้นเหนียวดี ย่านหาน้ำบ้านเท่ามันหายาก เพิ่นแล้วมานำ อืมพี่น้อง คุณลินดา เปิดประตูกระจกออกนะอ้วอ้ว เปิดประตูออกให้เย็นน้ำ เปิดประตูออกให้เย็นน้ำแน่ ได้ยินบ่ เลยเพิ่น มันบอกเปิดประตูออกให้เปิดพัดลมไม่แห้ง
ซื้อมาก็ฉิบหายแหล้วของเฮ็ดมันห่างเนาะ
อืมพี่น้อง เอาเลยป่ะ อืมกุ้ง ตัวใหญ่เนี่ย เพื่อนจ้านัง มันตกใจ เอาเพื่อนยางมาหาป่ะ มันจะทำพยาจา อืม เฮ็ดยัง แม่มันดังแม่ ว่าคืนนี้เพียงก็ไม่ได้เปิดเพียง วันนี้วันที่ถ่ายคลิปเพิ่นก็ได้ปิด <laughs> อยากมัดคุม จังไงเพิ่นก็ถาม Wern ไปได้สิเบีย อืม ใจดีมาเลยพี่น้องคุมเพิ่นน่ะ ไม่ได้บอกกันยาก อืม อยากได้วิธีทำบ่ ก้อยขนมเส้นนี่นะอยากให้เฮ็ดให้เบิ่ง มันก็เฮ็ดหลายคลิปแล้วค่ะ วิธีการทำนี่นะ เออล่ะ น้ำอุ่นน้ำปลาร้าต้มสุก ผงชูรสน้ำปลา หมูพริกผงมันใส่ทำเนี่ย ครับ หรือว่าใครอยากใส่น้ำตาลก็ใส่ได้กับมะนาวนะคะ บ่ไหวพี่น้อง บ่มันอิ่มได้ฮ้อน เปียกหมดนี่พี่น้องเปียกหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะเปียกไปหมด อยากส่องแดดให้มุเจ้าเบิ่ง อันนั้นก็คือแสงที่มันผ่านเข้ามาในเฮือนนะคะ ปานนั่นแหละพี่น้องใจมันสิขาด เปิดพัดลมก็บ่ได้ยามมันเสียงดังอันเข้ากล้องเข้าไมค์นะ ตะลิตุน วิธีทำ น้ำอุ่นหน่อยนึง น้ำต้มสุกอะค่ะ เนื้อผู้ใดสิเอาน้ำปลาร้าไปต้มก็ได้แต่ว่ามันไม่จำเป็นนะคะเพราะปลาร้าเขาก็ต้มสุกมาแล้ว นะเทศกาลผสมกัน น้ำปลาแค่นิดเดียวเพราะมีกลิ่นหอม ชูรสพริกป่นนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากใส่บักนาวก็ใส่ลงไปค่ะผู้ใดอยากใส่น้ำตาลหน่อยนึงก็ใส่ลงไปค่ะลวกผักแนวเข้ามากับพี่น้องมาใส่คนใส่กันแซ่บแห้งพี่น้องเออนั่นแหละ กินน้ำไก่แซ่บ เฮ็ดง่ายๆเบิ้ลนั่นได้สิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งแล้วมันเลยเป็นยากๆกันนะ อืม มันก็เลยบ่ได้ทาย นั่นแหละพวกเจ้า ไปแล้วไปจาก เมื่อไหร่จะกลับบ้านถ้าเดี๋ยวกลับด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับกลับเราสิบอก <laughs> นะคะ ละ ถ้ามันลงคลิปมาเล่น่ะช่วงนี้แสดงว่ามันเป็นคลิปที่ Wern ทายอยู่มาเล่นะคะพี่น้องคะวันท่านในเมื่อไม่ได้บินเขาบินออกมือต่อมือนะคะพี่น้องเออยังอยู่บ้านนาเลืองอยู่นะคะมุเจ้าค่ะ นั่นแหละสิไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องนกขุมเมื่อวานนั้นแม่สองตัว นกขึ้นมาหลายหลายพี่น้องมีทั้งกระรอกมีทั้งเอียงหลายอย่าง ป่านสวนสัตว์ <laughs> ไปแล้วขอบคุณค่ะ